เรื่องนี้เริ่มต้นจากกระแสข่าวที่แพร่สะพัดอย่างรวดเร็วทั้งในแวดวงวอลเลย์บอลเอเชียและโลกออนไลน์ เกี่ยวกับนักกีฬาจากเวียดนามซึ่งถูกเรียกกันในสื่อไทยว่า ตู้เย็น หรือ ตู้แช่ ชื่อจริงว่าอึนกายที่บิทไทเยิงมีข้อครหาว่าอาจไม่ใช่ ผู้หญิงแท้ หรือมีลักษณะทางชีววิทยาหรือโครโมโซมที่ไม่เป็นฝ่ายหญิงแบบธรรมดา ข่าวลือแพร่สะพัดว่าอาจมีการตรวจโครโมโซม chromosome test จากหน่วยงานวอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB หรือผู้ที่เกี่ยวข้องขณะที่ฝั่งเหงียน ซึ่งอาจหมายถึงผู้ที่ปกป้องหรือเป็นเครือข่ายของนักกีฬาคนนั้น ออกมาท้าชนให้ FIVB ตรวจสอบอย่างโปร่งใสและฝั่งไทยโดยเฉพาะ ชัชชุอร นักตบสาวชื่อดังของไทยถูกโยงเข้ามาในข่าวด้วยโดยในหลายคลิปพูดถึงว่า ชัชชุอรพร้อม 99.99% พร้อมลุยไม่หวั่นดราม่านี้ คลิปหลายรายการบน YouTube ใช้ชื่อนำเช่น เครื่องหมายสี่เหลี่ยมด่วนฉาว สนั่นโลกงัดหลักฐานชัดตู้เย็นเป็นผู้ชาย เหงียนเดือดท้าชน FIVB ชัชชุอร 99.99% พร้อมมาก หรือ ด่วน แฉสนั่นโลก ตู้เย็นเป็นผู้ชาย เหงียนเดือดท้า FIVB ตรวจจริง พร้อมชัชชุอร ซึ่งกระตุ้นให้เกิดความสนใจอย่างกว้างขวางในวงการแฟนกีฬาวอลเลย์บอล และสังคมออนไลน์โดยเฉพาะในประเทศไทยและเวียดนาม เมื่อข่าวเริ่มแพร่หลายฝ่ายตั้งคำถามว่าเนื้อแท้ของเรื่องนี้คืออะไร ใครได้ประโยชน์ ใครเสียหาย แล้วสาระของข้อครหาเป็นอะไร เพื่อให้เข้าใจภาพรวมหอมจะเล่าถึงไทม์ไลน์คร่าวๆของเหตุการณ์ความเคลื่อนไหวจากแต่ละฝั่งผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นและข้อสังเกตที่ควรตั้งคำถาม ในช่วงแรกๆมีรายงานว่าในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี U21 มีนักกีฬาจากเวียดนาม2คนได้แก่ดังที่ฮ่องกับเหงียนฟงเกียนอ ถูกให้ตรวจโครโมโซมโดย FIVB หลังมีกระแสกังขาว่าการแบ่งเพศหญิงอาจมีประเด็นเรื่อง เพศสภาพที่ไม่ชัดเจนข่าวกล่าวว่าเวียดนามอาจไม่ได้ส่งชื่อ ตู้เย็นเข้าร่วมการแข่งขันชุดนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบหรือเพื่อหลีกเลี่ยงการเปิดเผยข้อมูลที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้ง จากนั้นในโลกออนไลน์เริ่มมีการอ้างว่า หลักฐานชัดที่ถูกงัดออกมาว่า ตู้เย็นเป็นผู้ชาย หรือตู้เย็นมีโครโมโซม XY ซึ่งเป็นประเด็นร้อนแรงในหมู่แฟนกีฬา วิจารณ์กันแพร่หลายว่าเป็นการใส่ร้าย การทำลายชื่อเสียงหรือการใช้ประเด็นเพศมาเล่นในสนามกีฬา ในคลิปและข่าวหลายชิ้นมีการกล่าวอ้างว่าเหงียนเดือดท้าชน FIVB ตรวจสอบ หรือชัชชุอร 99.99% พร้อมมาก เป็นการกล่าวถึงว่าฝั่งไทยพร้อมรับการพิสูจน์ในสนาม ไม่หวั่นแม้มีดราม่าโลก มีคลิปข่าวที่กล่าวว่า เกาหลีตีข่าวจีนคอนเฟิร์มผลตรวจตู้แช่เป็นผู้ชาย ซึ่งยิ่งเป็นเชื้อไฟให้ประเด็นว่าไม่ได้เป็นแค่ข่าวในเวียดนามไทยเท่านั้น แต่แพร่ขยายไปยังสื่อเอเชียในวงกว้าง อีกคลิปพูดว่าข่าวฉาวสะเทือนโลก หลักฐานชัด ตู้เย็นเป็นผู้ชาย เหงียนเดือด ฝั่งเวียดนามเองก็ไม่เงียบ มีรายงานว่านักกีฬาชาวเวียดนามชื่อบิคอตอเวียน บิททาเยิง หรือที่คนไทยเรียกกันง่ายๆว่า ตู้เย็น ถูกตั้งคำถามเรื่องเพศมีความคลุมเครือฝั่งเวียดนามอาจเตรียมยื่นอุทธรณ์ให้ FIVB ตรวจสอบ หรือให้หน่วยงานที่มีอำนาจแสดงความชัดเจน เพราะหากไม่มีการตรวจสอบอย่างโปร่งใส ก็อาจเกิดแรงกดดันทั้งภายในและภายนอก ในฝั่งไทย ชัชชุอรกลายเป็นส่วนหนึ่งของข่าวนี้โดยถูกอ้างถึงว่า พร้อม 99.99% ข้อความที่ปรากฏในหลายสื่อออนไลน์ว่าเธอไม่หวั่นแม้จะเกิดดราม่าใหญ่ระดับโลก และจะสู้ด้วยฝีมือในสนามโดยไม่ให้ประเด็นนอกกีฬาเข้ามาเบี่ยงเบนสมาธิขององค์การแข่งขัน อีกข่าวหนึ่งจากไทยรัฐอัปเดตอาการเจ็บของเธอและพูดถึงการแข่งขันในลีกซีวีลีก 2025 ที่เธอต้องรักษาแชมป์ไว้ให้ได้ ถ้าเรามองแบบวิเคราะห์ประเด็นนี้สะท้อนให้เห็นหลายเรื่องในวงการกีฬา สังคมและมุมมองต่อเพศ เรื่องแรกคือ เกณฑ์การตรวจเพศ โครโมโซม เพศสภาพ ในกีฬา เป็นประเด็นที่หลายชนิดกีฬาเผชิญมาแล้ว เช่นกรีฑาว่ายน้ำและอื่นๆว่าในกรณีที่นักกีฬามีลักษณะที่ไม่ชัดเจนทางเพศ intersex หรือมีฮอร์โมนที่สูงหรือมีโครโมโซมที่ไม่ตรงกับการแบ่งเพศอย่างดั้งเดิม จะจัดให้เข้าหมวดไหนการตั้งกฎตรวจเพศอาจเป็นเรื่องที่ท้าทายกับสิทธิส่วนบุคคล และเกิดคำถามว่าวงการกีฬาควรให้ความสมดุลระหว่างความยุติธรรมทางการแข่งขันและสิทธิของนักกีฬาในเรื่องเพศอย่างไร เรื่องที่สองคือ การใช้ประเด็นเพศมาเป็นเครื่องมือโจมตี ในข่าวหลายชิ้นมีลักษณะ ใส่ร้าย หรือทำลายชื่อเสียง ผ่านประเด็นเพศซึ่งอาจไม่มีหลักฐานที่แน่นอน การโจมตีลักษณะนี้สามารถเกิดกับนักกีฬาหญิงในประเทศที่มีกระแสโลกออนไลน์แรง เช่นไทยเวียดนามที่แฟนกีฬามีบทบาททางโซเชียลมีเดีย การพูดว่า งัดหลักฐานชัด แม้ไม่มีการเปิดเผยหลักฐานที่เชื่อถือได้ อาจเป็นการสร้างข่าวในเชิงดราม่าเพื่อเรียกยอดวิว ยอดแชร์ เรื่องที่ 3 คือ แรงกดดันระหว่างประเทศ ความขัดแย้งในวงการกีฬา เมื่อข่าวแพร่หลายถึงระดับเอเชีย อาจมีการแทรกแซงจากเฟเดเรชั่นหรือหน่วยงานชาติต่างๆ ที่อยากให้มีภาพลักษณ์ที่ดีหรือปกป้องนักกีฬาของตนเองฝ่ายหนึ่งอาจเรียกร้องให้ตรวจสอบ ฝ่ายหนึ่งอาจป้องกันการเปิดเผยข้อมูล ฝั่งสื่อมวลชนก็มีบทบาทสำคัญในการขยายข่าว ซึ่งอาจมากกว่าสาระที่ยืนยันได้จริง เรื่องที่ 4 คือ ผลกระทบต่อนักกีฬา ถ้าการกล่าวหามีผลจริงต่อนักกีฬา ตู้เย็น บิทไทเยิง แน่นอนว่าจะต้องเผชิญกับแรงกดดันด้านจิตใจ ความเครียดและอาจได้ผลกระทบด้านชื่อเสียง การถูกสงสัยเรื่องเพศอาจทำให้ผู้ชมบางส่วนตัดสินแบบขาดทุน หรืออคติต่อการแข่งขันของเธอนอกจากนี้ฝั่งไทยหรือ ชัชชุอร ที่ถูกโยงเข้ามาในข่าวอาจถูกวิจารณ์ว่าเข้าไปในกระแสข่าวเกินจำเป็น แม้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรง เรื่องที่ 5 บทบาทสื่อยุคโซเชียล ดราม่าไวรัล ข่าวนี้ถูกปล่อยออกมาในแพลตฟอร์มวิดีโอ สื่อออนไลน์ใช้คำพูดที่ดึงดูด ฉาว สนั่นโลก หลักฐานชัด 99.99% พร้อมมาก เพื่อเรียกความสนใจซึ่งมักจะไม่นำไปสู่การตรวจสอบเชิงลึกหรือการนำหลักฐานออกมาชัดเจน สุดท้ายผู้ชมหลายคนอาจรับข่าวแบบผ่านๆบางคนไม่แยกแยะว่านี่เป็นข่าวยืนยัน หรือข่าวคอนเทนต์ดราม่า เรามาลองตั้งคำถามสำคัญ ถ้าเป็นคุณอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง จะตั้งคำถามอะไรบ้าง ถ้าคุณเป็นแฟนกีฬา นักวอลเลย์บอล คุณอยากรู้ว่า หลักฐานที่อ้างว่า ตู้เย็นเป็นผู้ชาย มาจากไหน ใครเป็นผู้ตรวจสอบ มีผลตรวจโครโมโซมจริงหรือไม่ ถ้าคุณเป็นนักกีฬา โดยเฉพาะที่อาจตกเป็นเป้าหมายข่าว คุณจะกังวลเรื่องสิทธิส่วนบุคคล เรื่องคะแนนในสนามเรื่องชื่อเสียง คุณอยากให้มีการตรวจสอบแบบเปิดเผย โปร่งใส มีหน่วยกลางอิสระหรือไม่ ถ้าคุณเป็นผู้จัดการแข่งขันหรือสหพันธ์กีฬา คุณต้องตั้งเกณฑ์อย่างไรให้ทั้งยุติธรรมต่อการแข่งขัน และให้เคารพสิทธิของนักกีฬา เมื่อมีข้อครหาดังกล่าวเข้ามาควรมีขั้นตอนสอบสวนอย่างไร ถ้าคุณเป็นสื่อ ผู้ผลิตคอนเทนต์ คุณจะเลือกรายงานข่าวแบบไหน รายงานข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ได้ หรือรายงานดราม่าเพื่อดึงความสนใจ คุณจะตรวจสอบแหล่งที่มาให้แน่นแค่ไหนก่อนนำเสนอ ถ้ามองในแง่ของผลลัพธ์ที่อาจเกิดในอนาคต ถ้าหลักฐานหรือการตรวจสอบยืนยันได้ว่า ตู้เย็นมีลักษณะที่ไม่ตรงกับการแบ่งเพศหญิงโดยทั่วไป อาจมีผลให้การเข้าร่วมการแข่งขันของเธอถูกปฏิเสธ หรือถูกตัดสิทธิ์หากกฎขององค์การแข่งขันนั้นมีการห้ามกรณีเพศสภาพที่ไม่ชัดเจน แน่นอนว่านั่นจะเป็นบาดแผลในอาชีพของเธอ นอกจากนี้อาจเกิดนิยามใหม่ของกฎหมาย กีฬาหรือเงื่อนไขในการรับสมัครนักกีฬาในอนาคต แต่ถ้าหลักฐานไม่พบอะไรที่พิสูจน์ได้ชัดเจน ข่าวลืออาจถูกหักล้างแต่ชื่อเสียงที่เสียไปแล้วอาจไม่กลับคืน และนักกีฬาต้องเผชิญกับความสงสัยในสายตาสาธารณะ ซึ่งเป็นโศกนาฏกรรมที่อาจไม่ยุติธรรมต่อบุคคล ในอีกด้านหนึ่งถ้าฝ่ายไทย รวมถึง ชัชชุอร ที่กล่าวว่า พร้อม 99.99% เป็นการแสดงจุดยืนที่เข้มแข็งว่า เราจะไม่หวั่นแม้เจอดราม่าโลก วิธีการนี้อาจช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่มั่นใจให้กับแฟนกีฬา ว่าไทยพร้อมสู้ในสนามด้วยฝีมือ ไม่ใช่เรื่องนอกสนามแต่ก็เป็นดาบสองคม ถ้าปรากฏหลักฐานที่ชัดว่าเรื่องไม่เป็นไปตามที่พูดไว้ ฝ่ายที่มั่นใจมากเกินไปอาจเสียเครดิต แล้วในแง่มุมที่กว้างกว่าเรื่องนี้เป็นตัวอย่างของการแข่งขันที่ไม่ใช่แค่ในสนาม แต่แข่งขันในโลกออนไลน์แข่งขันในภาพลักษณ์แข่งขันในความเชื่อมโยงกับแฟนกีฬา เรื่องชื่อเสียงเรื่องการยอมรับ และเป็นตัวอย่างของวิธีที่ประเด็นเพศถูกใช้เป็นเครื่องมือทางสังคมในกีฬา ผมเชื่อว่าหลังจากวันนี้ ถ้ามีรายงานทางการจาก FIVB หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่ามีการตรวจจริงหรือไม่มีผลอย่างไร ข่าวนี้จะกลายเป็นกรณีศึกษาในแวดวงกีฬา จะมีบทวิเคราะห์เรื่องเพศสภาพในกีฬาใหม่ๆเกิดขึ้น และอาจเป็นจุดเปลี่ยนให้สมาคมกีฬาหลายแห่งทบทวนการตั้งกฎเกณฑ์เรื่องเพศ สุดท้ายผมอยากฝากให้คุณที่อ่านเรื่องนี้ ถ้าคุณเชื่อหรือสนใจประเด็นนี้ ให้ตั้งคำถามเสมอ หลักฐานคืออะไร ผู้ให้ข้อมูลมีแรงจูงใจอะไร สิทธิส่วนบุคคลของนักกีฬาควรถูกเคารพแค่ไหน ในสนามกีฬา เราต้องการความยุติธรรมหรือการแบ่งแยก ถ้าคุณอยากผมสามารถเขียนบทสรุป เวอร์ชั่นย่อ หรือแยกประเด็นเพื่อให้คุณโพสต์ลงโซเชียลได้ สั้นๆได้เลยคุณอยากให้ทำไหมครับ